โอ้ตา สัมภาษณ์อะไรไหม
ไม่ครับ
หลังโทษทีนะ
ไม่ได้สาร
เทคอ่ะสวัสดีครับน้องชาย
ครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นก็ยินดีด้วยครับกับแชมป์เส้นนี้ครับผม
ครับผม
สำเร็จดังที่ตั้งใจไว้แล้วโอ้เจ็บตัวไม่เบาเลยเนาะ
ใช่ครับ เจ็บเจ็บเจ็บครับ
ตอนที่จังหวะที่เราโดนนับนี่รู้สึกไงบ้างตอนนั้น
อืมย่อลงไปเลย
ใจหายแวบเลยไหม
ครับก็เจ็บครับเจ็บ
ไอ้เจ็บไม่เป็นไรไอ้เจ็บไม่ไม่ใช่ประเด็นแต่ว่าหมายถึงว่าความรู้สึกตอนนั้นเพราะว่าเราคาดหวังกับแชมป์เส้นนี้มาก
จน ถ้าถ้า ใช่ครับ
รู้สึกไงบ้างครับ
ก็ยังใจหายนิดนึงอยู่
อ่าฮะ
แต่ว่าก็ยัง ยังเชื่อใจตัวเองว่าต้องต้องไหวครับ
ต้องไหว
สู้แค่หลับผมสู้แค่หลับสู้แค่เดินไม่ได้ครับ
กัด อืม
ถ้าเดินไม่ได้ก็คือคือคือต้องยอมครับ
แต่ยังเดินได้อยู่
อันนี้ยังเดินได้อยู่ครับ
พอขึ้นมานี่ยอดเหล็กเพชรเตะขาเราไม่ได้เลย
ใช่
เพราะเราลุยใส่อย่างเดียวเลย
เดินเร็วเลยครับปิดช่อืงไฟตัวเอง
อ ม พอใจผลงานตัวเองไหมน้องวันนี้
ก็พอใจอยู่นิดนึงแต่ว่ายังอึดอัดไปอยู่หยุดนานครับ
อืมหยุดนานแล้ว
ครับ
แล้วก็ยกสุดท้ายก็มีเสียวเหมือนกัน
ยุดท้ายมีเสียวเหมือนกันโดนต่อยโดนสอบ
อ่าฮะ อืมอืม
สะอึกเหมือนกันครับ
ครับอ่ายอดเหล็กเพชรวันนี้เป็นไงบ้างครับสภาพร่างกายแล้วก็ฟอร์ม
น้องน้องเขาก็ สู้ได้ดีครับสู้ได้ดีเหมือนกันครับ
ครับ ครับแล้วส่วนตัวของเรานี่มีตรงไหนที่เราคิดว่าที่เราไม่พอใจวันนี้
ก็คือ พอใจอยู่ครับแต่ว่าอย่างว่าอะไรหยุดนานครับก็เลยออกออกอาวุธยัง
อืมอืมที่เราต้องปรับปรุงก็ ความต่อเนื่อง
ใช่ครับยังยังไม่ได้ดั่งใจตัวเองเท่าไหร่อยากจะตีเขาอยากจะเดินเร็วกว่านี้มันยังยังทำไม่ได้
อืม ชนะมา
ไฟต่อไปก็คิดว่าจะดีกว่าเดิมครับ
ชนะมาสดๆแบบนี้ต่อเนื่องมีเป้าหมายอยู่ในใจไหมครับน้อง
ก็แล้วแต่หัวหน้าครับ
อืมแล้วน้ำหนักเราค่ะน้ำหนัก ร้อยร้อยสามเก้านี่ได้เลยใช่ไหมครับ
นี่ครับ สามแปดสามเก้านี้ได้ครับ
คือได้เลยเมื่อกี้นี้เอ่อน้องเขาบอกว่า
ใช่
<coughs> ขอซ้อมดีอยากจะแก้มือสักครั้งว่าไง
ครับก็ได้ครับ
ยินดีเลยนะ
ยินดีครับ
ยินดีเลย พูดอะไรกับแฟนมวยนิดนึงครับเทค
ครับก็ขอให้แฟนมวย ที่ช่วยเชียร์ช่วยให้กำลังใจเพชรมหาชนก็อยากให้กำลังใจเชียร์กันแบบนี้ตลอดไปผมก็จะทำหน้าที่บนสังเวียนและข้างล่างให้ดีที่สุดครับ
ครับผมยินดีกับแชมป์ครับแล้วก็ขอให้รักษาแชมป์ไปนานๆครับน้อง
ครับผม ครับผม
เพชรมหาชนจิตรเมืองนนท์ครับแชมป์คนใหม่ เราจะหยุดเมื่อนี้